ลัทธิซาตาน ปีศาจร้ายที่คอยชักจูงมนุษย์ให้หลงไปในทางที่ผิด เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อืม
ไอ้เตย
อะไรวะ
อะไรวะน่ะ
ตอนนี้พวกเรากำลังมีความสุข อย่าทำให้พวกเราโกรธ และพวกเราจะให้เวลาหนึ่งชั่วโมง ในการลบช่อง YouTube ทั้งหมด แต่ถ้าเกิดไม่ยอมทำตามที่พวกเราบอกทุกอย่างจะจบไม่สวย
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้า ไอ้เตยมันเข้ามาได้เหรอ เฮ้ย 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 เออ เอ้า ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เตย เอาเฮ้ย เอาเลยครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เตยบังเอิญไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อซาตานได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าซาตานที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราเลยจะมาลองสั่งซื้อซาตานจากเว็บไซต์นี้กันนะครับ และก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วงั้น ไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตย วันเนี้ยทางเว็บไซต์ dark web อ่ะ มันมีซาตานมาขายว่ะ โอ้โห กูไม่อยากเชื่อเลย ว่ามันจะเอาซาตานมาขายอ่ะ
อืม
แล้วมึงคิดว่าไง
ก็น่ากลัวดี
เออ งั้นเราลองไปอ่านข้อมูลก่อนดีกว่า ทูตตกสวรรค์ที่นำพาความชั่วร้ายมาสู่มนุษย์ โห คือแบบนำพาความชั่วร้ายมาสู่มนุษย์เลยเหรอวะ
อืม
งั้นเราไปดูดีกว่าว่ามีตัวไหนบ้าง ตัวแรกเนี่ย ลัทธิซาตาน เออ กูว่าลัทธิซาตานเนี่ยมันก็แบบมีความเชื่ออยู่เนาะ
อืมก็เหมือนผีไง
เออ เออ คนที่แบบเชื่อเกี่ยวกับพวกปีศาจซาตานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ อันที่สองมหาซาตาน โห มึงดูดิ คือแต่ละรูปคือแบบไม่เหมือนกันเลยอะ
อืมแต่มีเขานะ
ใช่ เออ แบบมีเขาไง อันที่สามบุตรแห่งซาตาน โห ดูบุตรแห่งซาตานดิ อันสุดท้าย ปีกแห่งซาตาน โอ้โห แล้วมึงว่าจะเอาอันไหนอะ
เอาตัวแรกแล้วกัน
ลัทธิซาตานอะเนาะ
อืม
แบบมึงอยากเข้าลัทธิซาตานเหรอ
เปล่าโอ้มันไม่มีจริงหรอกมึงโดนหลอกแน่ๆแหละกูว่าแต่เราก็ลองสั่งมาดูไง
เหรอ เออ ลัทธิซาตาน ประวัติ ปีศาจร้ายที่คอยชักจูงมนุษย์ให้หลงไปในทางที่ผิด โอ้โห คอยชักจูงมนุษย์เลยเหรอวะ สนใจติดต่อเบอร์หกหกหกแล้วก็อะไรต่อก็ไม่รู้เนี่ย มึงแน่ใจนะ เออ กูเห็นข่าวมันก็แบบออกมาเยอะแยะเลยนะ พวกลัทธิซาตานเงี้ย พวกบูชาปีศาจอ่ะ
เหรอ
เออ
มึงไม่อยากเห็นจริงๆเหรอว่ามันมีจริงหรือเปล่า
ก็นั่นแหละดิ งั้นสนใจติดต่อที่เบอร์เนี้ย งั้นก็โทรไปเบอร์นี้ก่อนแล้วกัน
อืม
คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมก็ได้โทรไปหาเบอร์ของลัทธิซาตาน แต่ว่าโทรยังไงก็โทรไม่ติดเลย งั้นเดี๋ยวอีกสักพัก ผมจะโทรกลับไปอีกนะครับ เฮ้ย ไอเตยมันก็โทรไม่ติดอยู่ดีว่ะอะไรก็ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
เออว่ะ
ออกไปดูดิ
เดี๋ยวมึงลองไปดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไอเตย
อะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยจดหมายว่ะ
เฮ้ยจดหมายอะไรวะ
ตอนนี้พวกเรากำลังมีความสุข อย่าทำให้พวกเราโกรธ และพวกเราจะให้เวลาหนึ่งชั่วโมง ในการลบช่อง YouTube ทั้งหมด แต่ถ้าเกิดไม่ยอมทำตามที่พวกเราบอกทุกอย่างจะจบไม่สวย
เฮ้ย อะไรของมันวะ
เฮ้ยอะไรของมันวะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยกูว่าเข้าไปก่อนเลยเข้าไปก่อนเลย
เออเออเออ อะไรวะ
เชี่ยมันคืออะไรวะ
ก็นั่นน่ะดิ
มันใช่เหรอมันใช่พวกลัทธิที่เราสั่งเหรอ
เออกูว่างั้นแหละ มันลัทธิซาตานไม่ใช่ไงวะ
แล้วจะยังไงอ่ะกูว่าเราอย่าไปทำตามที่มันบอกเลย
เออแล้วมึงจะเอาไงต่ออ่ะ
ว่าเดี๋ยวรอดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิเฮ้ยดูดิมันกำลังปีนเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ ไหนไหนไหน
เฮ้ยมันกำลังจะปีนเข้ามา
เฮ้ยเออว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยยังไงอ่ะ
เฮ้ย กูว่าเราไปหลบข้างบนดีกว่า
เออไปไปไป เฮ้ยไอ้น็อตเอาไงดีวะมันปีนเข้ามาแล้วว่ะ
ก็นั่นน่ะดีเออ เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้าไอเตยมันเข้ามาได้หรอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออ เอ้า ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยไอเตย เอาเฮ้ย อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ เอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไป ไอ้เตยไอ้เตยเร็วๆเตยอะไรวะ เฮ้ยไอ้เตย อะไรวะ อือ โอ้ อะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ไอ้เตยมึงโดนจับเหรอวะ เฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ยกู มีแต่พวกลัทธิเหรอวะ เฮ้ย ต้องรีบไปช่วยเตยก่อน ไอ้เตย ไอ้เตย ตื่น
<laughs> ผู้หญิงเอามันไปบูชา ส่วนผู้ชายเอามันไปฆ่าทิ้ง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เตย ไอ้เตยเฮ้ยอะไรวะ ไอ้เตยเร็วๆ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เร็วเลย อะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย
เร็ว เร็ว เร็ว
เชี่ยเกิดอะไรขึ้นวะไอ้เตย
ให้ไวเลย ให้ไวเลย ถอยเลยถอยเลยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เตยแล้วจะออกทางไหนอ่ะ
เร็วเฮ้ยมาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
เร็ว
เราจะออกทางไหนอ่ะ
ถอยไปเลยถอยไปเลย
เอา ถอยเลยเหรอ
เออไปเลย
เฮ้ยแล้วมันไม่มีทางออก เราต้องตรงอย่างเดียวอ่ะ
ไปข้างหน้าดิ ไปข้างหน้า เฮ้ย เฮ้ยมันมาดักเอาไปยังไงอะ
เฮ้ยเอา เฮ้ยเราเอาไงอะ
เฮ้ย เฮ้ย ไปเลยไปเลย
เราจะเอาไงดีไอ้เตย
ไปเลย ไปเลย
ฮะ
ชนไปเลยมันเออพุ่งไปเลย
ไปเลยเหรอ เต
เฮ้ยพุ่งไปเฮ้
ย
ย